MOU สี่สิบสี่ สัญญาอัปลักษณ์ มรดกจากทักษิณถึงคณะสืบทอดความชั่ว ผู้มีอำนาจฝ่ายบริหารของไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไปรับรองความมั่วของกัมพูชา และไม่นำเรื่องนี้ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาผิดรัฐธรรมนูญ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา สองสองสี่ ทำไมคนกระทำผิดจึงไม่ต้องรับโทษ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชามีขนาด สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ตารางกิโล หรือประมาณ สิบหกจุดห้า ล้านไร่ ท่าทีของกัมพูชาคือไม่พิจารณาเรื่องพื้นฐานทางกฎหมายของเส้นที่ตนอ้างสิทธิ์ เส้นที่อ้างสิทธิ์ไว้เดิมเป็นเส้นที่ไม่อาจต่อรองได้ กัมพูชาเสนอให้ทำพื้นที่พัฒนาร่วมหรือ เจ ดี เอ โดยมีเงื่อนไขดังนี้ แบ่งผลประโยชน์เท่ากันไม่มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิและอธิปไตยของกัมพูชา ไม่คำนึงถึงสิทธิใดๆที่เคยมีมาก่อนของบุคคลที่สามเกี่ยวกับการให้สัมปทาน ขอขอบคุณบทความของอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์เรื่องยกเลิก MOU สองห้าสี่สี่ เพราะละเมิดพันธกรณีร้ายแรง ลงนามฝ่ายกัมพูชา ลงนามฝ่ายไทย ที่ตั้งเกาะกูด และพื้นที่พิพาท พื้นที่มั่วของเขมรผ่ากลางเกาะกูดไทย เส้นมั่วของใคร ใส่รุ้งแวงมั่ว เส้นแวงคือเส้นที่อ่านจากตะวันออกไปยังตะวันตก หรือ East to West อักษร E to W เส้นรุ้งคือเส้นที่อ่านจากเหนือไปใต้ หรือ North to South อักษร N to S แผนผังแนบท้ายสัญญาแสดงความร้อนรน เส้นมั่วของกัมพูชาผ่ากลางเกาะกูด เส้นสากลของไทยระหว่างเกาะกูดของไทยและเกาะกงของกัมพูชา ที่ตั้งพื้นที่ทางทะเล มีผลประโยชน์ต่อใครบ้าง สัญญามั่วจะมีผลอย่างไรต่อไป ปลายตุลาถึงต้นพฤศจิกายนนี้จะได้รู้กันว่าใครสิ้นชาติ เอวัง